Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World Alive นะครับผมวู้ฮู้ก็กลับกันเข้ามาแล้วกับเกมการไล่ล่าไดโนเสาร์นะผมอ่าซีรีส์เล่นตามใจไปวันๆของเราก็ได้ดำเนินไปเรื่อยๆอย่างดีนะผมก็ขอบคุณทุกแรงกำลังใจที่สนับสนุนกันด้วยนะครับผมถึงว่ายอดดูจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็แออก็เล่นตามใจไปวันๆก็แออแบบว่ายังไงเรามีความสุขที่จะทำเราก็จะทำต่อไปนะ <laughs> เรื่องมันก็มีแค่นี้แหละฝากสนับสนุนกันเยอะๆด้วยนะผมอ่ะตอนนี้ที่เสาเขียวนะแน่นอนเลยก็มีบิดแดงสังหารนะผมปรากฏตัวขึ้นมากมายเลยนะผมก็มีทั้งหมดสามสายพันธุ์ด้วยกันที่ผมเห็นแวบๆนะก็มีอินโดมิโนเร็ก แล้วก็ที่น่าประหลาดใจสุดๆแล้วก็น่าตกใจสุดๆเลยนั่นคืออินโดแรปเตอร์ gen สองนะผมว้ายผมมายิงไปตัวหนึ่งแล้วอยากได้จะจัดเลยเดียวเป็นตัวสีเผือกนะผมแทนที่จะเป็นตัวสีดำนะ gen แรกนะเป็นสีดำนะผมแล้วก็ตัวนี้นะผมแองกิโลโมลอดนะผมอือหือก็เป็นไฮบริดอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าไม่ต้องพูดถึงเลยทีเดียวเรื่องความแข็งแกร่งนี่เรียกว่าหนาจะจัดแล้วก็ skill ที่แสนขี้โกงมากเลยนะผมก็เป็นอ่าสกิมโมลอดไปไปรวมกับแองกิโลซอรัสมามีสิทธิ์นะผมอ่ามาผมจะจับตัวนี้ก่อนนะผมเอาตัวที่ใกล้ที่สุดเลยก็แล้วกันน่าจะเป็นตัวนี้แหละโอเคเพราะว่า <laughs> พลังงานไงเรื่องเกี่ยวกับแบตเตอรี่ของ โดรนนะผมมันจะได้เยอะหน่อยโอ้โหยิงโคตรยากมึงแกล้งกูป่ะเนี่ยเอ้ยได้แค่เก้าเท่านั้นโอ้โหไปไว้ที่ห่างอะดูดิทุกคน แล้วอย่างนี้กูจะยิงได้เหรอเนี่ยอืมเอ้ยไม่เข้าเป้าเลยสักการเอ้ย ชิปจัดจัด <laughs> ได้แค่สามสิบหกเท่านั้นนะผมชวนก็ได้แล้วยังไม่ถึงร้อยเลยนะผมต้องการสองร้อยนะสำหรับบิดแดงนะผมตอนนี้ก็กิจกรรมก็อ่ามีประมาณนี้นะผมก็ยังไม่มีอะไรนะ <laughs> มาไหนๆก็เข้ามาแล้วนะผมก็ตามธรรมเนียมของช่องเรานั่นแหละก็เล่นตามใจเราก็ต้องแนะนำอ่าไดโนเสาร์สักกันหนึ่งตัวนะผมแต่ว่าเมื่อเช้านี้ผม login แล้วก็ได้เจ้าตัวนี้มาแล้วนะผมนั่นก็คือ <laughs> แพนเทอร่าปัส โคตรเท่เนี่ย <laughs> ก็เป็น raptor ที่ออกมาในภาคล่าสุดนะผมวิ่งไล่ล่าตัวอะไรกันก็ไม่รู้ <laughs> ไล่ล่าคนนี่แหละโอเคซัม ก็ยังสามารถเอาไปทำไฮบริดได้อีกนะครับผมนี่ โคตรสุดจัดนะ <laughs> ชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกนะผมใครอ่านออกยังไงก็แอบฝากแปลด้วยก็แล้วกันชื่ออะไรอ่ะคอนอ่าคอนสตินคอนอ่าคอนสไลโทแรปเตอร์ป่ะ <laughs> น่าจะชื่อประมาณนี้แหละอ่าก็ถูกผิดยังไงก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยก็แล้วกันนะเพราะว่าพี่ต้องอ่านถูกอยู่แล้วแหละ <laughs> พี่เชื่อเลยว่าเก่งคนเก่งระดับพี่ต้องอ่านถูกอยู่แล้วแหละอ่าอาจจะมีชื่อเข้ามาหลายชื่อเลยทีเดียว <laughs> อ่ะวันนี้ก็ต้องแนะนำกันใช่ไหมอ่ะวันก่อนผมก็ได้เจ้าตัวนี้มาแล้วนะผมกว่าจะหาจับได้นะผมไมโครแรปเตอร์นะ ก็จากข่าวที่ผมต่อสู้กับมันเมื่อครั้งอดีตมันแข็งแกร่งมากเลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะผมโอเค มาวันนี้ก็ถึงคิวเจ้าตัวอ่าร้ายแรงตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็เป็นสายเนื้อนะผมนั่นไง <laughs> spinosaurus นะผมวู้ฮู้เป็นหนึ่งตัวที่ เรียกว่าสุดจัดเลยทีเดียว แล้วก็มีความโหดเหี้ยมอำมหิตไม่ต้องพูดถึงเลยทีเดียว ก็ขนาดชื่อวงยังเป็นชื่อมันเลยอ่ะ Spinosaurus ใช่ไหมอันนี้เป็น spinosaurus นะผมนั่นก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ไปทำไฮบริดได้มากมายหลากหลายสารพัดประโยชน์เลยนะผมแล้วก็หาไม่ยากเท่าไหร่ในระดับสาย rare นะผมตอนนี้ผมก็มีเลเวลสิบนะมีเลือดอยู่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า นะพลังโจมตี สี่ร้อยห้าสิบแปด นะผมพลังโจมตีไม่เยอะมากแต่ว่าเด่นเลือดนะผมแล้วก็เด่นที่ความไวด้วยอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะผมนี่ก็เร็วกว่าทีเล็กนะผม อ่ะมาดู skill ของมันหน่อยแล้วกัน skill แรกของมันก็คือล้างสถานะนะผมแล้วก็อ่ากัดทะลุ shield นะผมแล้วก็ nerf ฝั่งตรงข้ามนะอ่าแล้วก็โจมตี สี่ร้อยห้าสิบแปด นะผมแต่ว่าเป็นโจมตีทะลุ armor นะผมเรียกว่ามี armor เท่าไหร่กูกัดกระจายหมด <laughs> skill ที่สองนี่น่ากลัวสุดๆเลยนะผมก็เป็น skill อ่าโจมตี สี่ร้อยห้าสิบแปด นะผมแล้วก็ทำให้อ่าฝั่งตรงข้ามอ่ะเลือดออกนะผม ก็จะลดทุกๆ turn สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี นะผมเป็นเวลาสาม turn เลยคิดดู <laughs> เรียกว่าเหมือนเป็นท่าไม่ตายเลยทีเดียวแต่อันนี้คือท่าไม่ตายนะอันนั้นตายผ่อนส่งนะผมก็ล้างสถานะอีกนะผมแล้วก็กัดทะลุ shield นะแล้วก็ nerf ฝั่งตรงข้ามนะผมแล้วก็อ่าโจมตีหกร้อยแปดสิบเจ็ดนะผมทะลุ armor อ่าก็ skill ของมันก็คือถ้าใครเปลี่ยนออกมันก็จะไม่ให้ออกนะผมทำการล็อกตัวหนึ่ง turn นะ <laughs> เรียกว่าถ้าใครเปลี่ยนออกกูไม่ให้ออกนะผมล็อกตัวหนึ่ง turn นะผมก็เราจะเจอมันใน map นะยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะผมแล้วก็เจอมันที่ arena สี่นะผมนะ Jungle the Up นะผมอ่า Number Jungle the Up <laughs> อ่ะไปดูร่างไฮบริดของมันหน่อยนะผมว่าสามารถไฮบริดเป็นอะไรได้บ้างนะผม มันก็ไฮบริดเป็น Spinotaraptor นะผมนะโคตรเท่เลยทีเดียวก็เอาไปไฮบริดกับ Utahraptor นะผมโคตรแจ่มเลยทีเดียว <laughs> Spinotaraptor เนี่ยยังสามารถเอาไปไฮบริดเป็นอ่า Spinosuchus ได้อีกนะผมโอ้โหไหลซับไหลซ้อนเป็นบิดแดงสังหารนะผมจากบิดทองอ่ะมาดูอีกสายหนึ่งนะผมไปใส่แล้วก็ไปได้ถึงบิดแดงนะดูสายนี้เลยดิโอ้ยบิดเขียวเลยล่ะโอ้ไม่ธรรมดานะผมนี่เรียกว่าเอาไปรวมกับงูนะต้องดูก่อนว่าเป็นงูอะไรนะผมไดโลโพโบอานะผมนั่นคืออ่าอ่าไททันโนโบอารวมกับบานแฉ่งนะผมออกมาเป็นเจ้าตัวนี้นะอ่าแล้วก็เจ้าตัวนี้อ่างูบานแฉ่งใช่ไหมก็ไปบวกกับ spinosaurus นะผมเป็นสไปโนคอนสตินเตอร์นะผมโอ้ยโคตรเท่โอ้โหตัวใหญ่มากโอเคก็อ่าเราก็ต้องบิดเอานะ <laughs> เพราะว่าหาไม่เจอนะผมเพราะว่าเราจะหาเจอก็ต่อเมื่ออีเวนต์เท่านั้นนะผมโอ้ยอะไรจะแข็งแกร่งขนาดนี้อ่าวันนี้เราก็จะไปดูการต่อสู้ของมันนะผมดูซิว่ามันจะสามารถต่อสู้ได้แข็งแกร่งอย่างที่ตัวมันควรจะเป็นหรือเปล่านะครับผมนะแต่ผมว่าแกร่งแน่ๆแหละไม่ต้องพูดถึงเลยตระกูลสไปโนนี่เรียกว่ามีเลือดออกนี่แล้วก็ล็อกตัวตายผ่อนส่งเลยทีเดียว <laughs> ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาอ่ะรอแผนที่โหลดก่อนนะผมเน่นมาถึงก็เจอกระป๋องเลยว่ะสุดจัดจัดต้องเล่นซะหน่อยแล้วกระป๋องนี้นะผมโอ้ยอย่างงี้มันต้องไปตัวแรกเลยอาการนี้เรียกว่าสู้ได้อย่างแน่นอนพระเอกได้ฉายแสงจัดๆเลยนะผมอ่ามันเลเวลสิบใช่ไหมที่ผมมีนะผมโอเคเอามันไปก่อนนะผมแล้วก็เอาแถวๆนี้ล่ะก็เอาทีเร็กนะผมเอาตัวนี้เอาตัวนี้มาลุยกันดีกว่านะผม <laughs> มา SPINOSAURUS ของฉันจะได้ฉายแสงในวันนี้เหล่าทีเร็กทั้งหลายจะต้องหวาดเกรงกลัวออกมา <laughs> จะได้โชว์แล้วเฟ้ยลูกรักของฉันมาเลยโอ้ยมีกัดเลือดออกเลยมีตายผ่อนส่งอุ้ยใช้ท่าไม่ตายได้เลยอ่ะไม้ตายดิครับจะไว้ทำไมอ่ะนี่นะเจอไม้ตายก่อนเลยเป็นไงจริงๆต้องกัดให้เลือดออกก่อนนะแต่ว่าผมไม่สนใดๆทั้งนั้นนะผมพร้อมที่จะใส่อย่างเดียวนี่นะโอ้โหยังไม่ตายเหรอโอ้ยโดนไม่ตายเหมือนกันเออแปดร้อยเกือบตายนะผมแต่ก็เท่านั้นแหละตายซะเถอะ <laughs> นี่นะตีก็ให้เรียบร้อยนะผมรู้งี้ใช้กัดเลือดออกไปก่อนดีกว่าไปเถอะเอ้ยไม่ได้อย่างงี้ดิอ่ากัดเลือดออกไปก่อนนี่นะตบก็ให้มันจะจัดในตัวนี้มีล้างสถานะนะผมเรานี่ถือว่าโชคร้ายมากโดนท่าเคาน์เตอร์นะผมตาย <laughs> ตายไปเลยโอ้แต่ว่านี่อะไรฟาดอะไรตายไปแล้วแต่มันก็เลือดออกนะผมนั่นเห็นไหมตายผ่อนส่งนะผม <laughs> แต่มันมีท่าฮิวว่ะมีสิทธิ์มีสิทธิ์ว่ะเราก็ต้องเอาทีเดี๋ยวผมจะเล่นท่าไม่ตายเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะโชว์อะไรที่แบบว่าไม่คาดคิดมาก่อนเอาทีเล็กลงมาแล้วก็เปลี่ยนตัวนะผม <laughs> มองมันเซราตอปนี่นะลูกพ่อสุดแกร่งเมินเมิน <laughs> แล้วก็ข้าม turn ไปนะผมโอเคนั่นไงตายเลือดออก <laughs> เรียบร้อยเป็นไงแล้วอานุภาพของสไปโนยังคงอยู่ <laughs> แข็งจัดจัดอานุภาพของสไปโนที่ทำเอาไว้นี่เรียกว่าอันตรายมากเลยนะผม <laughs> จริงๆเราจะต้องกัดท่าเลือดออกก่อนด้วยนะครับผมแต่ว่าอ่าเราแบบว่าก็ลองเล่นไม่กัดเลือดออกดูไงกัดทีสุดท้ายนะผมมาเจอกันใหม่ทีนี้แหละกูกัดเลือดออกแน่ <laughs> กูจะกัดเลือดมึงให้ออกไหลกระเซ็นเลยทีเดียวอ่าตัวนี้รู้สึกว่าจะมีท่าอุ้ยมีท่าหลบมีอุ้ยไม่ไม่มีโอ้มีล้างสถานะเหมือนกันนะผมโอเคก็อ่าส่วนมากพวกตัวเลือดออกอยู่นี้เนี่ยเราจะแพ้พวกอ่ามีล้างสถานะนะผมไอ้นี่ก็ล้างเอฟเฟกต์ต่างๆโอเคแต่ไม่เท่าไหร่หรอกแต่เราก็ต้องเอาไปอยู่แล้วเพื่อการความเมามันของเราอะพูดตรงๆ <laughs> เออเอาไปตัวแรกอ่าแล้วก็เอาธรรมดานี่แหละโถธรรมดาโลกจำสู้ได้อยู่แล้วล่ะปะลุยกันดีกว่านะผมจริงๆยูท่าแรปเตอร์ก็แรงมากนะผมบอกเลยแรงจัดประหยัดจริง <laughs> ออกมายูท่าแรปเตอร์ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูถึงความแรงของเจ้ายูท่าแรปเตอร์นะผม <laughs> เดี๋ยวสไปโนเดี๋ยวค่อยออกใจเย็นๆลูกพ่อมาเลย อ่าไม่ตายดิครับต้องเดือดกันหน่อยลด damage ฝั่งนู้นด้วยจัดไปเอาให้สุดตายไม่นะเกือบตายนะผมอ่างูโดนเคาน์เตอร์แต่ว่าโดนลด damage ไปแล้วนะผมชิบหายแล้วมันลด damage เราเหมือนกันตบเราซ้ำอีกโอ้โหสองร้อยให้มันได้อย่างงี้ได้อ่า ตายเหอะขอร้อง <laughs> โอ้ยมีท่า dodge นะผม เรียกว่าหลบพุ่มไม้เพิ่มความเร็ว dodge แต่ว่าตายอยู่ดี dodge เด็ดอะไรไม่ตายนะผมเออชิบหายแล้วเราแต่ลด damage มันไว้ก่อนโอ้โหโดนท่าเคาน์เตอร์มันด้วยเจ็บจุกเลยอะชิปและชิปและท่าจริงแล้วนะผมเออเออเอ้ยตะกี้ท่าจริงว่ะไม่ใช่เคาน์เตอร์ <laughs> เออเอ้ยมันใช้ท่าไปก่อนเราไงลืมไปลืมไปเออเราเปลี่ยนมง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 ออกมามง <laughs> ออกมามงก่อนไม่ยอม เราต้องเปลี่ยนตัวออกมามงก่อนอ่ามันก็หมุนอยู่งั้นแหละ โอ้ยรอมันเลือกเลือกท่าก่อนนะผม <laughs> ต้องรอมันเลือกท่าด้วยอ่ะมันก็พรางตัวอีกแล้วอ่ะ โอ้ยเอฟเฟกต์ทำงานนะผมเวลาเราเปลี่ยนตัวโอเคมันเร่ง speed ขึ้นบวก dodge ลด damage เรา แล้วก็ถึงจะให้เราเปลี่ยนตัวนะผมเพิ่มอัตรา critical ด้วยชิบหายแล้วเราหม่งมันไม่ตายแน่ๆแต่มันคงติดมึนมึนไหม ไม่ไม่มึนว่ะตบสวนนี่โอ้โห ให้มันได้อย่างงี้ดิอุ้ย damage ลด ชิปละโดนมันตบอีกทีสี่ร้อย แย่แย่แย่เซราท็อปบอก แต่เรามองทะลุ dodge ได้เราถึงเอาเซราท็อปออกมานะผมชิบหายแล้วตัวนี้ออกมาอีก <laughs> ไอ้ไม่ได้อย่างงี้เลย นี่เราไม่ยอมหรอกสร้างโลเกาะก่อนหิวเลือดก่อนนะผมไอตัวนี้มีทำลายภายในนะผมเรียกว่า damage เปอร์เซ็นต์เลือดนะผมชิบหายแล้วโดนแน่เลย นี่แต่ไม่ยอมเอ้ยเราก่อนนะผมมงมึนไปก่อน เรียกว่าสร้างประสบการณ์เจ็บปวดก่อนอ่ะมัน dodge ช่างมันมันอยากจะ dodge จะเด็ด <laughs> ฉันไม่สนอยู่แล้วนี่มันก็แบบขั้วตรงข้ามเลยนะผมเรามองทะลุ dodge มันก็จริงแต่ว่า เราก็แออแพ้นะผมแพ้ตรงที่มันกัดทะลุเกาะทะลุโล่นะผมแต่ว่าก็ช่างมันเราตีทะลุ dodge ก่อน อาศัยความได้เปรียบอ่ะออกมาตายสิจากการนี้ <laughs> ออกมาตายดิพวกมึงไม่มีโล่เกาะไม่มี dodge เดี๋ยวมึงหลบกูไม่ได้แน่สล็อต ตายชัวร์ นี่แน่กระทืบพื้นตายไปนะผมโอ้โหมันหลบ dodge น่ะมันหลบการมองทะลุ dodge ของผมมาแล้ว <laughs> ให้มันได้ยังไงเด้ เอามันก่อนนะผมแต่ว่าเออเราจะเปลี่ยนถ้าเราเปลี่ยนสไปโนมาเราเจ็บแน่เลยดูอาการนะผมโอ้โหสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์หกสิบเปอร์เซ็นต์แต่มันมันมีท่าล้างสถานะละท่าเดียวนะผมแต่ว่าผมว่ามันต้อง dodge ก่อนดังนั้นเปลี่ยนออกมา SPINOSAURUS อื้อหือ <laughs> เราก่อน โอ้ยมันตบเราแล้ว โอ้โหเจ็ดร้อยเจ็บจุก เจ็บมากๆ เลือดออกไปก่อน แต่ว่าผมว่ามัน dodge ล้าง เอามัน dodge ก่อน มัน dodge ก่อนแล้ว โอเค โชคดีมากนี่มัน dodge ก่อน นี่มันล้างสถานะ โอเค ไม่ต้องมาล้างอะกู ตายซะ นี่แน่ เลือดออกไปซะ นี่ โอ้ยโดนเคาน์เตอร์อีก โอ้โห เจ็บจุก งานนี้ นั่นไงเลือดออกไปอีกนะผม ถ้าเรารอด turn นี้ไปได้เราชนะนะผม ตาย นี่แน่ <laughs> แต่ต้องรับ damage มัน โอ้โห สงสัยจะไม่รอดนะผม โดนค่าเคาน์เตอร์ไปก่อน ท่านี้ตามเอื้อเราตาย แต่อย่าคิดว่าฉันจะตายคนเดียว ฉันจะลากกันลงนรกไปด้วย โอเค ชนะแล้วนะผม ผู้แพ้ที่เป็นฝ่ายตาย <laughs> เออ ผู้ตายที่เป็นฝ่ายชนะนะผม อ่า ก็มันมากเลยจริงๆสำหรับ SPINOSAURUS นะผม โอ้โห สู้เดือดจัดอะ <laughs> ให้มันได้อย่างงี้เด้อ่ะวันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้แล้วนะครับผม เพราะว่าคลิปวิดีโอก็เริ่มจะยาวแล้วนะ แล้วก็ได้โชว์ท่าทีเด็ดไม้ตายของอ่า SPINOSAURUS ไปแล้วนะผม ถึงแม้ว่าตัวจะตายแต่ก็ลากศัตรูไปด้วยนะผม <laughs> เรียกว่าโหดจัดๆเลยสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ผมเลเวลยังน้อยอยู่ไงอ่าแล้วก็เป็นการ์ด rare เท่านั้น อ่ะก็ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะ และอย่าลืมอย่าพลาดเลย ฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคน ส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม see you again ทุกคนแฟนดาอยากเล่นโย <laughs> ไปแล้วเฟย